โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะผม มาพบกับผมอีกแล้วนะฮะดอมหอมกระเทียมนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นต่อจากตอนที่แล้วเลย เหมือนว่าเราจะกลับมาตรงที่อ่าจุดแรกที่เราอยู่เลยนะฮะโอเค โอ้เหมือนว่าเปิดประตูนี้ไม่ได้แต่ว่าประตูห้องเก็บของนี้เราเข้าได้นะฮะผม เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมมีเงาดำๆเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูตรงพัดลมหน่อย เหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะฮะผม อะไรเนี่ย ชีวิตของเราจะหายไปแต่ไม่ใช่ความผิดของเรา ฉันและเธอ แต่เธอก็ไม่ใช่ฉัน มันเป็นบาปของเธอที่ทำให้เธออยู่ที่นี่ ความทรงจำเป็นเหมือนกระจกสะท้อนภาพที่แสดงจิตวิญญาณของคุณในโลกที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและก็ความทรมาน ฟาเรนทินคุณกลัวอะไรมากที่สุด การสูญเสียครอบครัว การสูญเสียชีวิตของฉันแล้วก็การเสีย ความเป็นตัวเอง ในจังหวะนี้ผมขอเลือกครอบครัวแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมกลัวสิ่งนี้มากที่สุดนะฮะ อ้าวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมันจุดๆๆนะ อ้าวยังไงต่อเอ้า อยู่ๆก็กลายเป็นอย่างนี้เฉยเลย โอเคเดินต่อไปก่อนแล้วกัน น่าจะ ทุกอย่าง แบบกลับกลายเป็นสีขาวดำหมดเลยนะ เหมือนตอนเบ่งตอนนั้นเลยอ่ะ ทุกอย่างผิดเบี้ยวไปหมด เหมือนว่าชั้นล่างจะไม่มีอะไรแฮะ เรามาดูชั้นบนดีกว่า เอาละประตูนี้เข้าได้โอเคเข้ามาดูกันดีกว่าโอ้ยนี่ไงล่างอีกตัวหนึ่ง หนทางข้างหน้าคือหนทางสู่อดีตของคุณ แต่หนทางข้างหน้าก็พังทลายลง พาฉันไปที่นั่นแล้วฉันจะพาคุณไปเหมือนเงาอ้าวอยู่ๆก็เปลี่ยนเป็นอ่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะผมโอ้โห ดูกลับมาหลอนเหมือนเดิมเลยนะ ตรงนี้ล็อกไปไม่ได้อ่าหาทางอื่นก่อนแล้วกันเนาะ ในจังหวะนี้ไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วแหละ <laughs> ไปออกไปข้างนอกดีกว่าเรา เหมือนว่าโอเคบรรยากาศบ้านนอกก็เปลี่ยนไปด้วย น่าจะไม่มีอะไรทางซ้ายล่ะทางซ้ายไปไม่ได้โอเคถ้างั้นไปทางขวาอุ้ยเงาแม่งตามเราไปด้วยว่ะ ถือว่าหลอนกันเลยทีเดียวในจังหวะนี้ในอันนี้เข้าได้ไหมเข้าไม่ได้เว้ย และนี่อะไรนี่ทำไมกระพริบอย่างนั้น ประตูบานเลื่อน หุ้มไว้ด้วยลวดหนามงั้นเหรอ เหมือนไม่มีอะไรนะเหมือนเป็นคำพูดเดิมๆเลยโอเคเข้าประตูบานนี้ไม่ได้งั้นไปต่อละกันจังหวะนี้ นั่นมันอีกตัวเหรอใครจะโทรมาในเวลาแบบนี้ได้บ้างอู้เหมือนสคริปต์ที่เราพูดเลยก่อนหน้านี้ที่มา เอาแหละได้ขึ้นมาชั้นบนอีกรอบนึงนะ เหมือนว่าจะไม่มีอะไรละ เราลองไปคุยกับตรงเดิมดีกว่า พอดีว่าไม่มีอะไรจะคุยแล้วจริงๆ เอาแหละมา คุยกันหน่อยดีกว่า จำไว้ด้วยเมื่อคุณตกลงแล้ว คุณจะหลงไหลกลับไปกับมัน เข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนทุกอย่าง แสดงความสามารถทางวิชาการ ดึงดูดความสนใจของเพื่อนและครูของเธอ จากนั้นสิ่งต่างๆในบ้านก็แย่ลง การถูกความสนใจอย่างรวดเร็วทำให้เรา มันเลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับความสัมพันธ์ อันนี้คุณจะเลือกหลบ หรือหนี หรือยอมรับมัน กูหลบดิครับผม จุกมาสเตอร์ขนาดนี้ <laughs> โลกนี้กว้างใหญ่ไพศาลจะมีการซ่อนอยู่เสมอ คุณและฉัน โอเค เอาละไปต่อกันเลย สถานที่แห่งนี้ไร้ชีวิตชีวา ขนาดความทรงจำยังฝังอยู่ที่นี่ เอาละ โอ้ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย เหมือนเขากำลังเผาหนังสือกันอยู่เลยนะ ดูสิในมือ น่าจะเป็นเหล่าอาจารย์กันนะครับผม
อย่าลืมทำลายหนังสือแต่ละเล่มด้วยนะ ให้ละละเอียดเลย และเพิ่มเงินวิญญาณเพื่อที่จะทิ้งมันไป
ทำให้แน่ใจนะว่ามันจะถูกทำลายทั้งหมดอ่ะ ไม่งั้นเราได้ทำเปล่าประโยชน์แน่ โห ทำลายหนังสือกันใหญ่เลยว่ะ ในจังหวะเนี้ย หูเว้ย เขาพูดกันอย่างนั้นนะ <laughs> ฉันรู้สึกใกล้ชิดกับคุณเยอะมากขึ้นนะครับผม ได้ยินว่าเธอจะออกประเทศนี้ไปนะครับผมในค่ำคืนนี้ ฉันไม่แน่ใจ ฉันไม่รู้ว่าเธอพูดเรื่องแบบนั้นด้วยนะ เธอไม่ค่อยพูดอ่ะ แต่จากคุณเยอะเราไม่มีเส้นทาง อ่า นำไปสู่ความปลอดภัยเลย นายกลัวหรือเปล่าล่ะ โอ้ น่าจะกลัวน่าดู ในท้ายที่สุดแล้วฉันกลัวว่าสิ่งที่เรากำลังเผาอยู่เนี่ย มันจะมีคนมาอ่านแล้วก็หลุดรั่วไป หยุดตั้งคำถามได้แล้ว ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เหมือนกับนายนั่นแหละ รีบๆทำให้เสร็จเถอะ ฉันไม่อยากถูกจับนะ บอกไว้ด้วย เราอาจจะถูกจับได้นะ ถ้าเรา ถ้ามีคนมาเห็นเนี่ย ซึ่งนางเอกกูมาเห็นหรือเปล่า โอเค ไปต่อได้ ในจังหวะนี้ โอ้นี่มันอะไรอ่ะ คำพิพากษาเป็นลายเส้นของ อ่า จากศาลนะครับผม เป็นชิ้นส่วนที่ฉีกขาดนะครับผม ได้ตัดสินให้ประหารชีวิตนะครับผมของชางมิงอูนะฮะ หลังไอ้นี่เสร็จนะ ข้อหาที่เป็นกบฏนะครับผม โดยสารภาพว่าร่วมมือกับกองทัพคอมมิวนิสต์นะครับผม โดยอ่านข้อต้องห้าม โดยความคิดที่จะกบฏ ทุจริตเลยถูกตัดสินจำคุกห้าปี เออ สิบห้าปี คนหนึ่งอ่ะ สิบห้าปี แต่คุณชางมิงอู่อ่ะ ถูกประหารชีวิตเลยครับ หลังจากนั้น โห โหดมาก เอาล่ะ ไปกันต่อกันเลยดีกว่า
ไหนดูซิ มีอะไรบ้าง กองไฟแห่งความหวังแทบจะดับลงและดับลงตามสายลม อืม กองไฟแห่งความหวังนะครับผม อ้าว พวกกลุ่มครูมาอยู่นี่นี่เอง เหมือนว่าจะประชุมกันอยู่นะฮะ จับเข่าคุยกัน เนื้อหาในหนังสือส่วนใหญ่อาจจะขัดแย้งกับชีวิตในประจำวันของพวกคุณนะครับ แต่คู่มือนี้จะช่วยคุณในการคิดไตร่ตรองและทำให้คุณเป็นอิสระนะครับผม ในจังหวะนี้ ในคู่มือนี้ เอาแหละ เอาไว้สักวันเถอะ ฉันอยากจะเตือนทุกคนอีกครั้งนะ เพื่อที่คุณจะไม่พูดกับเรื่องราวชมรมหนังสือนี้อีกนะคะ เพราะนั่นมันจะทำให้ตัวคุณเองและผู้อื่นตกอยู่ในอันตรายอย่างใหญ่หลวงเลยนะคะ ในจังหวะนี้ แล้วเวง ฉันอยากให้คุณช่วยหน่อย ช่วยอะไรวะ ได้สิคุณเหยินเกี่ยวกับหนังสือใหม่ใช่ไหมครับ ฉันได้รับรายชื่อเกี่ยวกับคุณชางแล้วนะครับผม หมายถึงว่าเขาได้รับแล้วนะ เขาบอกว่าบริษัทขนส่งเนี่ยจะไม่ช่วยเราอีกต่อไปแล้วนะ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะคิดอะไรบางอย่างออกเร็วๆนี้แหละ อ่า ค่ะ แต่คงไม่ทันแล้วมั้ง รัฐบาลกำลังบังคับใช้ข้อจำกัดนะครับผมในการเข้าทางนี้ทั้งหมดเลย อีกไม่นานชมรมหนังสือคงจะล่มสลาย อืม ทุกคนเงียบกันหมดเลย อึ้งเหมือนกันนะ ทำไมมันถึงเป็นเรื่องแบบนั้นได้ล่ะครับผม ฉันขอโทษเวง ฉันทำอะไรไม่ได้เลยอะ อืม อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งก่อนที่คุณจะไปนะ คุณชางเขาไม่เคยให้หนังสือเล่มนั้นให้เราตั้งแต่แรกเลยใช่หรือไม่ ฉันรู้ ฉันสามารถพึ่งพาคุณได้เสมอเลย เยี่ยม อ่า เหมือนชมรมหนังสือจะมาอยู่กันตรงนี้นะครับผม แล้วก็หนังสือพิมพ์เหรอ ครึ่งศตวรรษในความชั่วร้าย ขึ้นบัญชีดำให้กับฝังไว้ในบนหลุมศพ ในช่วงกบฏนะครับผมของการศึกษาของอีเย่นะครับผม เป็นผู้ลี้ภัยทางการเมืองที่ต้องการตัว เธอโชคดีที่หลบเลี่ยงการจับกุมและออกไปจากต่างประเทศได้ครับ และถูกขึ้นบัญชีดำเลยในจังหวะนี้ เธอหนีไปทั่วโลกสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพในการแสดงออกนะครับผม และสุดท้ายก็เสียชีวิตลงในอายุ ห้าสิบ ปี โดยป่วยเป็นมะเร็ง โอ้ เธอสู้มาตลอด ห้าสิบ ปีเลยนะ แต่ว่าช่วงนั้นมันช่วงค่อนข้างที่จะหนักอยู่ แต่ว่าเห็นว่าเธอรอดไปได้ก็แฮปปี้ดีครับผมนึกว่าตาย ตายไปแล้วสรุปเราก็น่าจะเป็นผีจมปักเนี่ยแหละครับผม <laughs> เอ้า ไอ้หนุ่มนั่นนี่หว่า เอ้ยไม่ใช่หนุ่มดิ ต้องเรียกว่าลุงดิ ลุงเดินไปตรงนั้นเหรอ ต้องเดินตามไปแล้ว เอ้า ประตูไหนนี่ ทำไมเปิดอยู่ โอ้ มี มันเป็นประตูห้องน้ำนี่หว่า เอาละ ไหนดูดิ เหมือนว่าจะมีไม้กั้นด้วยนะ กั้นไม่ให้คนออกเหรอ ไม้กวาดกั้นประตูไว้ มีข้อความเขียนไว้อยู่ตรงนั้นด้วย Snitcher เหรอ คืออะไรวะ เอาไม้กวาดออกเลยไหม เออ เอาไม้กวาดออก โอเค เอา เอาออกแล้วไม้กวาดลอย โอ้โห ฟิสิกส์ควอนตัมจัดๆ อ่ะ มา ทุกอย่างบิดเบี้ยวไปหมดเลยอ่ะ โอ้โห เอาแบบบรรยากาศน่าหลอนมากเลยนะ เอาแหละ ขึ้นประตูไปเลย เข้ามา เอ้ย ทำไมเป็นห้องดนตรีล่ะนี่ อืม เอ้า โอ้ มาเล่นเปียโนอยู่นี่นี่เองลุง คิดถึงวันวานหรือยังไงฮะ เออ เล่นเพราะเหมือนกันนะเรานี่ อ้าว ไปแล้ว เอาแหละ เดินมาตั้งไกลน่าจะประตูนี้แหละ โอเค มา โอ้ จุด save ถ้างั้นขอ save ก่อนเลยนะจ๊ะ เอาละ save เสร็จแล้ว ออกไปดูข้างนอกต่อดีกว่า อ้าว เฮ้ย ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย กลายเป็นคนละที่เลย อ๋อ ไอ้ที่นั้น กลับมาที่ อ่า Red Home นะฮะ บ้านแดง โอ้ เราอีกคน มีข้อความอยู่บนรถเข็นเหรอ แล้วไหนอะรถเข็นไม่เห็นมีเลย หรือว่าเป็นการย้อนรอยอดีตวะ อาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ อุ้ย มาเจออีเงาอีกแล้วอะ ไหนดูดิทำอะไรได้บ้าง ว้าว เหมือนว่าจะสลับร่างกันนะฮะผม โอเค ไหนลองคุยดูดิ ทำไมไปไม่ได้ ทำตามความมุ่งมั่นของตัวเองเดี๋ยวนี้เลย นี่คือปรัชญาที่เขาเชื่อ ว่าใครจะรับชะตากรรมของตัวเองไว้ในมือได้ไหม ก่อนจะไปหาเขาคุณคิดว่าไงอะ ยึดถือในชะตากรรมของตัวเอง แน่นอน ยึดถือในชะตากรรมของตัวเองอยู่แล้ว เป็นความคิดที่มีเสน่ห์ อ้อ ขอบคุณ ใช่ครับผม ชีวิตมันจึงได้มีเป้าหมายนะฮะ เอาแหละไปต่อได้ละ ค้นหาความเป็นตัวเองของคุณได้แล้ว คุณกับฉัน ไป เราไปด้วยกัน เอาแหละ เหมือนว่าตรงนี้น่าจะเป็นทางต่อไปนะครับผม อืม ไม่ว่าจะแก้ไขกี่ครั้ง มันก็ยังเป็นเหมือนเดิมอ่ะ อ่าฮะ คุณไม่สามารถไถ่ถอนตัวเองได้นะครับผม อ่า อ๋อ กลับมาตรงต้นไทรร้อยล้านปีนะครับผม เอาแหละ เอ้ย เหมือนเรากับใครสักคนหนึ่งเลยนะครับผม อาจารย์ไป นี่คือรายชื่อหนังสือที่ผมได้กล่าวก่อนหน้านี้ ฉันเจอบนโต๊ะครูของเราน่ะ ไอตัวหนังสือเนี่ย เอาซะพูดไม่ออกเลย สาวฟางประเทศขอขอบคุณในความช่วยเหลือของคุณ เอ้ย อย่าบอกนะ อีนี่เอา เอานี่ไปบอกเขาอะ เฮ้ย เกินไป โอ้โห นี่มึงจะลิษยาอะไรขนาดนั้นเนี่ย คุณว่าการหาสิ่งบางอย่างอาจจะช่วยลดความกลัวของคุณได้ แต่วันหนึ่งเขาก็จากไปเช่นนั้น คุณสูญเสียและคุณสามารถช่วยพวกเขาได้ คุณจะเลือกแบบไหน เลือกแบบอยู่เงียบๆ <laughs> จุดๆกันเลยทีเดียว <laughs> อยู่แบบเงียบๆเลย ไอ้เหี้ย กู กูเล่นให้สุดในบทบาทของตัวเองเลย เหมือนประตูบนดาดฟ้ามันจะเปิดนะ เอาแหละ โอ้ ดาดฟ้าจริงๆด้วย ไหนดูซิ เหมือนจะ อ้า ลุงคนนั้นกำลัง โอ้ กำลังมารับลมเลยนะครับผม อยู่ข้างบนเลย อ่า แล้วก็หายไป เอาล่ะ ไปกันต่อดีกว่าในจังหวะนี้นะครับผม โอ้ อะไรกันเนี่ย เงาดำๆ ความทรงจำก็เหมือนกระจกเงาสะท้อนดวงวิญญาณของคุณ อ๋อ อ่ะ แล้วก็หายไป เหมือนจะแบบเป็นเฟส เฟสแบบตอกย้ำนะฮะผม ในจังหวะนี้นะฮะ ในทางเลือกที่ผมเลือก บางครั้งคุณก็อยากจะลืม บางครั้งคุณก็ยังกลัวมันอยู่ อ๋อ ใช่ ปรัชญาชีวิตเลยจ้า เอา กลับมาที่ตรงนี้ เอาละ เดินไปต่อดีกว่า อะไรนี่ ตัวดำอีกแล้ว เผชิญหน้ากับแรงบันดาลใจของตัวเอง แต่ไม่ยอมรับความจริงอย่างนั้นเหรอ คุณและฉัน แต่เธอน่ะ ก็ไม่ใช่ฉันซะหน่อยนี่ อ่ะ หายไปละ ยังไงต่อ โอ้โห เหี้ย ทุกคนแม่งนอนตายกันหมดเลยนี่หว่า เอาละมึง ทะเลแม่งกลายเป็นทะเลเลือดเลย การปั่นจักรยานซ้ำแล้วซ้ำเล่า แม่น้ำซันชูเป็น เอ่อ จุดสิ้นสุดของคุณนะ ในนี้อะไรเนี่ย แต่ปมแห่งบาปก็ยังไม่ได้แก้ไขนะครับผม โดยที่ เอ่อ สะพานมันได้ขาดไปก่อน เอ๊ะ ยังไงวะ ดังนั้นบังสกุลและเสียงค่อยๆเบาลง ยินดีต้อนรับคุณอีกครั้ง อ้าว แปลว่ากูพามาแล้วเหรอ หรือกูผ่านมาแล้วหรือยังไง ฮัลโหล กูเลือกถูกใช่ไหมเนี่ย โดยตามเดินของนิสัยของของนางเอกโดยตรงเลย อ่ะ จะว่าไงต่อเดินตรงไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็น่าจะเจอทาง โอเค เข้าประตูไปแล้วไงต่อ ในจังหวะ โอ้ โอ้ มีคนมาดูเราเต็มเลย โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งหลายเลยนะฮะ มาดูผม โอเค ขึ้นไปบนเวทีกันเลยดีกว่า จังหวะนี้ เอ้า เฮ้ย อีตัวขบุกขมุยนี่มันถือเชือกอะไรอะ เชือกไว้ด้วยอะ งั้นรับเลยแล้วกันในจังหวะนี้ อือหือ ทุกคนตบมือกันนะฮะ เอาแหละ เก้าอี้ โอ้โห เชือกพร้อมอย่างนี้ อย่าบอกนะ อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมเก้าอี้ถึงตัวนี้ถึงอยู่กลางเวที อืม เรียบร้อย โอ้ ก็คือเราเป็นวิญญาณวนเวียนอยู่ในปรภพ อืม ทุกอย่างเป็นอย่างนี้นี่เอง นี่เป็นเรื่องราวของฟางเรชินมาตลอดเลยสินะ เธอเป็นผู้หญิงที่น่าสงสารมากเลย เหมือนว่าจะ อ่า จบกันไปแล้วนะครับผม ในเกมนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้แล้วมาดูกันนะฮะผม เอาแหละ คลิปหน้าจะเป็นยังไงต่อ รอติดตามได้เลย